โอเคจ้า เสร็จแล้วจ้า พี่น้องมาเด้อจ้า ยำแหนมข้าวทอด ทำกินเองง่ายๆ อาหารไทยในต่างแดนจ้า ยำแหนมข้าวทอดยั่วๆจ้า ที่แผล เอาแบบดูกันจ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับย่าดาวจากช่องย่าดาวสะไภ้นอร์เวย์อีกเด้อจ้า วันนี้ก็จะมาชวนทำขยำแหนมข้าวทอดกินเองจ้ะ คนไม่สบายกินแหนมข้าวทอดมันก็ ทำกินเองมันก็จะได้ถูกปากเพิ่มขึ้นอีกเนาะจ้ะเนาะสำหรับคนไม่สบาย อาการเขากินน้ำไม่อร่อยก็หากินรสจัดๆไปจ้าพี่น้องแม่ช่วยย่าขยำช่วยย่าทำกินจ้ะ ยำแหนมข้าวทอดเนาะจ้ะปะ มาจ้ะมาเด้อ นี่จ้ะ ข้าวทอด ใส่ลงไป ใส่สักห้าลูกก็พอกินคนเดียวมันจะไม่หมดเนาะจ้ะเนาะ กินคนเดียว นี่จ้าแหนมก้อนลูกทำให้ ทำบอกก่อนเลยจ้ะทำกินเองง่ายๆสไตล์ย่าดาว ย่าก็ใส่ไม่หมดจ้ะกินคนเดียว ใส่หนังหมู หนังหมูจ้ะ พริกเม็ดจ้า ใส่สักก่อนเนาะ ย่าไม่กินผงรสย่าใส่รสดีเด้อพี่น้องรสดีจ้ะ พริกผงจ้า ต้องใส่เผ็ดๆเพราะว่าคนไม่สบายเนาะต้องกินเผ็ดๆจ้ะ น้ำปลาจ้า ปลาไปหน่อยนึงจะเค็ม มะนาวจ้า นี่ขยำแล้วก็ยี่ได้หลายอยู่พี่น้อง ขยำก่อนจ้ะพี่น้อง ขยำมือเดียวเนาะ <laughs> แหนมมันจะเป็นเม็ดเป็นไอ้แข็ง ลูกก็ใส่ตู้เย็นไว้แล้ว ขยำไปเรื่อยๆพี่น้อง จ้าขอตัวขยำกันเด้อจ้ะขยำเสร็จแล้วพี่น้องถึงขั้นตอนใส่ผักใส่นั่นจ้ะ นี่ย่าก็จะใส่หอมจ้า หอมโรยลงไปหอมใส่ผักเครื่องปรุงที่ลูกทำให้จ้ะ ย่าทำไม่ไหวก็ได้กินนี่จ้ะนี่ใบไอ้สะระแหน่จ้า ผักชีจ้าโรยลงไป เนาะจ้ะเนาะ ชีสะระแหน่ ตามด้วย ขิงซอยแล้ว ลูกทำชิ้นยาวย่าทัดอันไว้เคี่ยวไม่ไหว ไม่มีแรงจริงๆจ้ะพี่น้องเอ้ย จ้ะ นี่คลุกเข้าให้เข้ากัน จ้ะ น่ากินยังพี่น้อง มาจ้าพี่น้องเด็ดละจ้ะ ตาลายเนาะ เสร็จเรียบร้อย จ้า ยั่วๆจ้า ยำแหนมข้าวทอดฝีมือย่าดาวยำเอง แต่ลูกชายลูกกับพ่ายเป็นคนทำแหนมทำข้าวทอดจ้า น่ากินไหมพี่น้อง มาเด้อจ้าเด้อ มากินละกันจ้ะหลายคนอร่อยอร่อย มาจ้าพี่น้องนี่ น่ากินไหมจ้ะมาเด้อมาเด้อนี่ ผักก็มีอีก ใบผักชีฟันเลื่อยจ้ะแล้วก็ผักสลัดจ้ะ แตงกวาจ้า ผัก เซลลรี่จ้าวันนี้ แล้วก็นี่พริกหวานจ้า มาจ้ะพี่น้อง กินด้วยกันจ้ะ อร่อยแซ่บเวอร์ด้วยกันค่ะ มามามาพี่น้อง
มีเสียงด้วยไหมเด้อ
เอาเลย
มีเสียงไหม
ครับเดี๋ยวแล้วลูกทำไปลูกไผ่ทำยงหลังด้วยพี่น้อง ลูกไผ่ก็อยากจ้ะ เบิ่งดิ น้องลูก อร่อยพี่น้อง คนไม่สบาย ก็จะหิวแต่แบบนี้เนาะจ้ะเนาะ ล้นถาดล้นชาม ไม่ชินเนาะ แต่ที่แท้ อันแรกดูกันจ้ะ กินไปด้วยเนาะ ชมวิวข้างนอกไปด้วยพี่น้อง บรรยากาศข้างนอกบ้านจ้ะ จ้าก็ไม่เคยนำเหมือนกัน ตกร่วงไปทั่วเลยเนาะ ลูกจ้อก็ทำข้างหลังจ้ะ
อันนี้ด้วยนะ
พริกกระเดาะ มาเด้อ อ่ะ พริกเนาะ พริกโดดจ้ะ เด้อ กินยำแหนมข้าวทอดยั่วๆ จ้า เอ้ย เผ็ด เผ็ดต้องเปรี้ยว เผ็ด บีบมะนาวเพิ่ม ยิ่งไม่ได้ไปยิ่งกินเผ็ดพี่น้อง ลองแบบ
ต้องจ้ะ
ใส่ไว้ในนี่นะ ไม่ล้างก่อนเหรอเธอจะไม่แสบตาเหรอจ๊ะ
ไม่เอามีดให้
ไปเลย เพียพี่น้องเว้ย
คือมันจะไม่ค่อยจ้าเนาะ
โอ้ยเผ็ดพริกโอ้ยก่อน เผ็ดพริกพี่น้อง โอ้ยเผ็ดค่ะ
อ๋อเหรอ
เฮ้ยไม่ได้
เป็นไงบ้างเธอ
เผ็ด พี่น้องคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เด้อจ้า
แบบ
เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า ย่าดาวที่กินต่อละจ้าแต่ว่าไม่เทจ้า
โอ้เงินกินแล้วแม่กินเลย
นี่จ้าพี่น้อง เห็นไหมจ้า นี่หนังหมู นี่ ขิง นี่ผักเครื่องปรุงเขาจ้ะ นี่มาดูนี่ดูข้าวทอด เขาทำไว้เพื่อลูกชายครับผม นี่ถ้าใจย่าดาวคือพริกจ้ะแหนมนั่นเขาไว้ตั้งไหนถ้าไม่ได้ออกมาให้ดู ผักมีกี่ใบเต็มเลย